มีไก่เป็นพระเอกเพิ่งประกาศทำอนิเมะไปสดๆร้อนๆยอดไก่นักสู้กู้โลก อืมอืมอืม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงมังงะเรื่องหนึ่งที่เพิ่งประกาศทำอนิเมะไปสดๆร้อนๆกลางงาน เอส ดี ซี ซี หรือว่างาน San Diego Comic Con นั่นก็คือเรื่อง roosterfighter หรือชื่อไทยที่ชื่อว่ายอดไก่นักสู้กู้โลก เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่าที่เรื่องย่อกันก่อนเลยดีกว่า ก็คือเรื่องนี้มีไก่เป็นพระเอก ซึ่งไก่ตัวนี้ชื่อว่าเคจิเนาะ เป็นไก่นักสู้ที่แบบปล่อยพลังได้ด้วย คือเขาอะเป็นไก่พเนจรที่จะเดินทางไปเรื่อยๆ แล้วอยู่มาวันหนึ่งอะน้องสาวของเขาที่ชื่อว่าซาร่า เป็นไงล่ะชื่อไก่ <laughs> ซาร่าเนี่ยถูกสัตว์ปีศาจตัวหนึ่งจับกิน คราวนี้เคจิก็เลยมีเป้าหมายใหม่ก็คือพเนจรไปเรื่อยๆ เพื่อออกตามหาสัตว์ปีศาจที่จับซาร่ากิน ซึ่งสัตว์ปีศาจตัวนี้จะมีเอกลักษณ์ก็คือมีปานตรงคอเป็นรูปเหมือนคล้ายๆก้นหอยผสมกับสัญลักษณ์คอมมาไม่รู้ว่าจะหาภาพมา insert ให้ดูได้หรือเปล่านะ แล้วตอนหลังอ่ะก็ค่อยๆมีสมาชิกในทีมที่ร่วมเดินทางกับเคจิเพิ่มขึ้นมาอีกสองตัวนั่นก็คือน้องปิโยโกะนะคะลูกเจี๊ยบน่ารักน่ารักตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกิ๊กเก่าของเขานั่นก็คือเอลิซาเบธนี่ <laughs> ชอบมากชอบชื่อไก่เรื่องนี้มากมีแต่ชื่อเลิศๆเดี๋ยวเรามาอธิบายเรื่องสัตว์ปีศาจก่อนก็คือสัตว์ปีศาจอ่ะมันจะเกิดจากคนที่ยึดติดอะไรมากๆหรือว่ามีปมในใจอะไรแบบนี้อย่างเช่นทั้งไม่ว่าจะเป็นห่วงงานห่วงครอบครัวห่วงบ้านหรือว่าโดนดูถูกมาแล้วแบบตัวเองคิดว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเกิดการต่อต้านทางจิตใจอะไรแบบนี้จากคนคนนั้นอ่ะก็คือจะกลายเป็นสัตว์ปีศาจซึ่งสัตว์ปีศาจแต่ละตัวก็จะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปแล้วสัตว์ปีศาจยังแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยนั่นก็คือประเภทที่เป็นภัยประเภทที่ไม่เป็นภัยก็คือไม่สุงสิงกับใครก็คืออยู่เฉยๆไปอย่างนั้นหรือว่าประเภทสุดท้ายก็คือประเภทที่ไปช่วยเหลือคนเลยเนาะแล้วสิ่งที่เราอ่านแล้วสงสัยมาตลอดเลยนะก็คือว่าไก่ตัวหนึ่งมันจะเท่ได้เบอร์นี้เลยเหรอวะนึกออกไหม <laughs> คือไก่เคจิอะพลังของเคจิก็คือแบบเหมือนดีดตัวไปที่สูงๆอย่างเงี้ยเพื่อสู้กับสัตว์ปีศาจมันจะตัวใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ใช้แบบว่าจะงอยไปพุ่งชนสัตว์ปีศาจหรือว่าจะเป็นการเบ่งพลังแบบมันจะฮุบอากาศเข้าไปแบบสูดหายใจลึกๆแบบ <gasps> อย่างนี้ก่อนเสร็จแล้วมันก็เบ่งพลังออกไปเป็นแบบเสียงเอกอีกเอกเอกอะแบบเอกอีกเอกเอกแล้วสัตว์ปีศาจตัวนั้นมันก็เอื้อ ก็คืออย่างในตัวอย่างนี้เลย แล้วก็ปกติอ่ะบางเรื่องตัวละครก็จะมีคำพูดติดปากใช่ไหม เรื่องเนี้ยเคจิก็มีเหมือนกัน เคจิอ่ะมีคำพูดติดปากที่ว่าข้าโกรธจนหงอนตั้งแล้วนะเฟ้ย นี่ไงล่ะ <laughs> แล้วคือเคจิอ่ะมันเป็นไก่หื่นเว้ย คือแบบว่ามันอ่ะจะชอบติดสัตว์ใช่ไหม แล้วมันก็จะไปดึบไก่ตัวเมียตัวอื่นอ่ะ แล้วพอดึบเสร็จอ่ะมันก็เดินออกมาไก่ตัวเมียมันก็แบบไม่อยู่กับฉันแล้วเหรออะไรอย่างงี้ แล้วเคจิอ่ะมันก็จะชอบตอบว่าค่ะก็แค่ติดสัตว์เท่านั้นแหละ แล้วก็เรื่องนี้นะคะเป็นที่รู้จักกันในประเทศไทยได้ยังไง ก็คือต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่มีคนแปลเถื่อนออกมา ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะแปลไปตอนสองตอนได้มั้ง ซึ่งตัวละครเอกที่ชื่อว่าเคจิเนี่ยตอนนั้นเป็นที่รู้จักกันในชื่อที่ว่าบุญโต้ง ก็คือตอนนั้นอ่ะมันดังเพราะความแบบอีหยังวะของตอนสองตอนแรกนั่นแหละ ก็คือทั้งแบบพระเอกเป็นไก่อย่างเงี้ยแล้วก็มีพลังด้วยแล้วสู้เก่งด้วยอย่างเงี้ยหรือไม่ว่าจะเป็นสัตว์ปีศาจนะที่เป็นสัตว์ปีศาจเกี่ยวกับแบบมนุษย์เงินเดือนอะซึ่งแบบกลายร่างเป็นปีศาจแล้วแต่ว่าแบบยังห่วง เค พี ไอ อะไรแบบนี้อยู่ หรือว่าฉากที่ดังที่สุดก็คือจะเป็นฉาก เอ็น ที อาร์ อันนี้ถ้ายกตัวอย่างภาพก็คือต้องขอเซ็นเซอร์ไว้หน่อยนะคะเพราะว่าภาพไก่ดึบนี่ก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรหรือเปล่าเนาะก็คือเหมือนบุญโต้งอะหรือว่าเคจิเนี่ยมันไปดึบไก่สาวที่ไหนไม่รู้เนี่ยแหละในเล้าเสร็จแล้วมันก็ออกไปพเนจรเหมือนเดิมแล้วก็แบบเกิดแบบอยากขึ้นมาอีกอ่ะมันก็กลับมาหาสาวตัวเดิมแต่ก็แบบว่าปรากฏว่าสาวตัวเดิมมันดึบอยู่กับไก่ตัวอื่นอะไรแบบเนี้ย <laughs> ตอนอ่านนั่นก็คือแบบ อีหยังวะ <laughs> เรื่องนี้นะคะเป็นผลงานทั้งแต่งและวาดโดยอาจารย์ชูซากุระทานิแล้วก็เรื่องนี้นะคะจะเป็นแนว action comedy ก็คือเท่าที่เล่ามาก็คือทุกคนน่าจะเดาได้แล้วว่ามันก็คงเป็นแนวประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> ก็คือเรื่องนี้นะคะเพิ่งมีประกาศทำอนิเมะโดยปล่อย teaser ในงาน Comic Con ที่ซานดิเอโกหรืองาน เอส ดี ซี ซี เนาะก็คือเอาจริงๆเรื่องนี้ก็มีหลุดๆมาตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าจะประกาศทำอนิเมะแล้วก็เอาจริงๆก็มีลุ้นอยู่ว่าเออจะมีประกาศอะไรในงานนี้หรือเปล่าแล้วก็อ่ะจริงด้วยมีการปล่อย teaser กลางงานเลยก็คือแค่ตัวอย่างสั้นๆอ่ะก็คือตลกมากคือชอบตัวอย่างมากแกะ character ไก่ได้ดีมากตอนที่เราขำกากเลยนะคือตอนที่เคจิสูดพลังแล้วเบ่งพลังเอกอีเอกเอกออกไปเนี่ยแหละกับอีกตอนคือมันเหมือนจะเดินหันหลังอะสู้เสร็จแล้วมันหันหลังมันเหมือนจะเท่แล้วเชียวแต่คือความไก่นึกออกไหมทุกคนความสัตว์ปีกเดินอะคือเดินไปแล้วก็แบบเหมือนจะเท่อะแต่ว่าสักพักก็คือป๊อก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  ก็คือในตัวอย่างนะก็จะประกาศเฉยๆว่าจะทำอนิเมะนะแต่ว่ายังไม่ได้บอกเนาะว่าจะ on air ช่วงไหนเรื่องนี้นะสิ่งที่เราคาดหวังก็คือเราอยากรู้ว่าฉาก เอ็น ที อาร์ เขาจะทำเสียงไก่ออกมาเป็นแบบไหนเว้ยแต่คือที่คิดไว้มันต้องตลกแน่นอนอะแล้วอีกอย่างที่เราอยากเห็นนะก็คือเราอยากเห็นไก่เดินว่าแบบสมมุติมันมีแก๊งใช่ไหมมันเดินกันรวมกลุ่มกันอะมันจะแบบมันต้องตลกแน่ๆอะ ก็ถ้าใครอยากลองอ่านมังงะไปพลางๆก่อนที่อนิเมะจะฉายอ่ะก็สามารถไปตามอ่านได้ตอนนี้ที่ไทยวางขายถึงเล่มห้าแล้วจบแล้วนะคะกับการป้ายยามังงะเรื่องยอดไก่นักสู้กู้โลกชอบชื่อมากอ่ะมันแบบมันดูอลังการสำหรับไก่อ่ะก็ยังไงถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเม้นคุยกันได้นะคะแล้วก็ฝากติดตามคลิปก่อนหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไปด้วยนะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย อืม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 ทำท่าไก่ <laughs>